สวัสดีครับ ผมธีรศักดิ์บัวศรีครับ อยากจะเรียนเชิญ ผู้ที่นิยมชมชอบพระเครื่องนะครับ ให้ได้มาร่วมงาน ประกวดพระเครื่องด้วยเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ TSTi ประเทศไทยครั้งที่ 10 ณ สโมสรนายทหารสัญญาบัตรโรงเรียนนายเรือ ถนนสุขุมวิทจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ในงานนั้น จะมี การรับพระ ทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับ โดยมีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบพระของท่านก่อนที่จะ นำไปประกวดนะครับท่านที่ส่งพระถึง100 องค์ ท่านจะได้รับ พระหลวงพ่อเงินไป1องค์เป็นการตอบแทน ส่วนท่านที่ส่ง15 องค์ ท่านจะได้หนังสือ หลวงพ่อเงินไป1เล่มนะครับพระที่ชนะการประกวด ถ้าเป็นรางวัลที่1นี้ท่านก็จะได้รับถ้วยเกียรติยศไปด้วย หากเป็นรางวัลที่2ที่3ก็จะได้ใบเซอร์ ไปทุกองค์ ในงานนี้ เรามีอาหารและเครื่องดื่มให้บริการท่านนะโดยเฉพาะเครื่องดื่มนี้เป็นกาแฟ บดเป็นกาแฟสดซึ่งมาจาก จังหวัดชัยภูมินี่รสชาติกลมกล่อมมาก นะครับ และในการรับพระครั้งนี้เรามีกรรมการที่มีความเชี่ยวชาญทุกเนื้อทุกพิมพ์ที่จะตรวจพระของท่านด้วยความเที่ยงธรรม นะครับ ในวันนั้นนะครับวันที่ท่านเดินทางมานี้ท่านสามารถเดินทางมาด้วยรถส่วนตัวก็ได้นะครับ เรามีที่จอดรถให้ท่าน มากมายนะครับ300 คันนี้สบาย หากท่านมารถไฟฟ้าเราก็จะมีรถนำท่านเข้าไปยังงาน นะครับ งานก็จะเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้าแล้วก็จะไปสิ้นสุดการรับค่าที่ บ่าย 3 โมงนะครับ แต่เราจะมีการ ตัดสินภาพไม่เกิน 6 โมงเย็นหรือ 18 นาฬิกา ก็ขอเรียนเชิญครับทุกท่านงานนี้ท่านพลาดไม่ได้ครับ เป็นงานประกวดพระที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเราในปีนี้ เรียนเชิญครับ